ทุกเรดาร์การลงทุนทั่วโลกมุ่งไปที่อินโดนีเซีย ประเทศที่มีประชากรเป็นอันดับ สี่ ของโลก ทั่วโลกกลับมาจับตาดูอินโดนีเซียอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากประสบความสำเร็จในการจัดงานประชุมสุดยอดผู้นำ g ยี่สิบ เมื่อปลายปีที่ผ่านมา มีบรรดา big name ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นทั้งโจไบเดนจากสหรัฐอเมริกา หรือว่าสีจิ้นผิงจากประเทศจีนที่ถือว่าเป็นผู้นำคนสำคัญของโลกมาร่วมด้วยครับ ความสำเร็จในการจัดการประชุมนี้ทำให้อินโดนีเซียได้รับการยกย่องในฐานะผู้นำที่โดดเด่น ที่มีอิทธิพลต่อภูมิภาคและเวทีการเมืองโลกครับ เพราะว่ากลุ่ม จี ยี่สิบ คือกลุ่มความร่วมมือด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศพัฒนาแล้ว และประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ ซึ่งประกอบด้วยสมาชิก สิบเก้า ประเทศ และสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ผ่านมาเพียงแค่ ห้า เดือนเท่านั้น อินโดนีเซียก็มีข่าวใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อ Microsoft ประกาศการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน Cloud Computing และ เอ ไอ ในอินโดนีเซีย ในระยะเวลา สี่ ปีข้างหน้า ด้วยเม็ดเงินลงทุนสูงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ หกหมื่นสามพัน ล้านบาท ซึ่งจะช่วยสร้างทักษะทางด้าน เอ ไอ ให้กับคนอินโดนีเซียถึง แปดแสนสี่หมื่น คน สัตยา นาเดลล่า ซี อี โอ Microsoft บอกว่าการลงทุนครั้งนี้เป็นการลงทุนขนาดที่ใหญ่ที่สุดของ Microsoft ในอินโดนีเซีย เพื่อสนับสนุนการเติบโตของประเทศในยุคถัดไปครับ และไม่เพียงแต่ ซี อี โอ ของ Microsoft นะครับ Elon Musk เจ้าพ่อเทคโนโลยี เจ้าของ Tesla SpaceX รวมถึง Starlink ก็เพิ่งจะนั่งเครื่องบินส่วนตัวไปลงที่บาหลี เปิดบริการอินเทอร์เน็ตจากดาวเทียม Starlink เป็นครั้งแรกด้วยครับ ความสำเร็จในครั้งนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากกลางปี สองพันยี่สิบสอง ที่ Elon Musk ได้พบกับโจโควิโดโด ประธานาธิบดีของอินโดนีเซียที่โรงงานผลิตจรวดในเมืองโบคาชิการัฐเท็กซัส จึงมีการเชื้อเชิญให้มัสก์ไปที่อินโดนีเซียในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง ครับ การลงทุนของ Elon Musk ที่เชื่อมโยงกับอินโดนีเซียเคยเกิดขึ้นเมื่อ สอง ปีก่อนนะครับ เมื่อ Tesla ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกา ได้ลงนามในสัญญามูลค่าประมาณ ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็เกือบ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท เพื่อซื้อวัสดุสำหรับแบตเตอรี่จากบริษัทแปรรูปนิกเกิลในอินโดนีเซียมาแล้ว และใกล้ตัวเข้ามาหน่อยที่บ้านเราครับ ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ธนาคารยักษ์ใหญ่ของเราทั้งธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกรไทย หรือว่า เอส ซี บี เอ็กซ์ ยานแม่ของธนาคารไทยพาณิชย์ ก็เข้าไปลงทุนและซื้อกิจการของธนาคารในอินโดนีเซียด้วยครับ เริ่มจากธนาคารกรุงเทพที่ทุ่มเงินลงทุนกว่า แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท เข้าซื้อกิจการของ พี ที Permata ที บี เค โดยถือหุ้นสัดส่วน แปดสิบเก้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่ยังไม่นับรวมที่ธนาคารกรุงเทพไปเปิดสาขาที่จาการ์ตาเมืองหลวงของอินโดนีเซีย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แล้วครับ ตามมาด้วยธนาคารกสิกรไทยเข้าซื้อหุ้นธนาคาร พี ที Bank Maspion ผู้นำด้านสินเชื่อรายย่อยในประเทศอินโดนีเซีย เพิ่มเป็นสัดส่วน หกสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าถึง เจ็ดพัน ห้าร้อยห้าสิบหก ล้านบาท ขณะที่ในปีนี้ เอส ซี บี เอ็กซ์ ประกาศลงทุนเชิงกลยุทธ์ในอาคูลคุ ผู้ให้บริการทางการเงินดิจิทัลชั้นนำในอินโดนีเซีย มูลค่ากว่า สามพันสองร้อย ล้านบาทครับ อินโดนีเซียเขาเป็นประเทศหมู่เกาะครับ เป็นการรวมตัวของเกาะน้อยใหญ่มารวมกัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เกาะ และประชากรของเขามากที่สุดในอาเซียน มีถึง สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านคนด้วยกัน เป็นอันดับที่ สี่ ของโลกครับ เป็นรองเพียงสหรัฐอเมริกา จีน และอินเดียเท่านั้น หลายปีมานี้ครับ อินโดนีเซียมีการผ่อนคลายกฎระเบียบ ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนได้สะดวกมากขึ้นครับ อย่างเช่นยกเว้นภาษี สามสิบ ปี สำหรับการลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐาน ยกเว้นภาษี ยี่สิบ ปี สำหรับการลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวกับห้างสรรพสินค้า และธุรกิจท่องเที่ยว นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาแหล่งพลังงานไฟฟ้า และการคมนาคมขนส่ง และที่สำคัญครับ อินโดนีเซียยังเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติมากมาย โดยเฉพาะแร่นิกเกิล ซึ่งถือเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ใช้ในการผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า ในด้านเศรษฐกิจครับ จี ดี พี ของอินโดนีเซียมีขนาดเกือบ สองหมื่น ล้านล้านรูเปีย หรือคิดเป็นเกือบ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ นี่เป็นเขตเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน และใหญ่เป็นอันดับที่ สิบหก ของโลก และในไตรมาสแรกของปีนี้ เศรษฐกิจของอินโดนีเซียก็โตถึง ห้าจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอัตราการเติบโตสูงสุดในรอบ สาม ไตรมาส และยังเกินความคาดหมายของบรรดานักเศรษฐศาสตร์ โดยได้รับแรงหนุนจากการใช้จ่ายภาครัฐในระดับสูงสำหรับการเลือกตั้งของประเทศ รัฐบาลอินโดนีเซียได้ตัดสินใจย้ายเมืองหลวงจากกรุงจาการ์ตาไปยังนูซันตารา เนื่องจากปัญหาการจราจรที่ติดขัดอย่างหนักในกรุงจาการ์ตา และจากการศึกษาของนักวิจัยครับ ก็พบว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ในกรุงจาการ์ตาอาจจะจมอยู่ใต้น้ำ ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม กลายเป็นเมืองบาดาลเลยล่ะครับ เนื่องจากระดับน้ำทะเลสูงขึ้นและแผ่นดินทรุดตัว การย้ายเมืองหลวงครั้งนี้มีการประเมินมูลค่าโครงการทั้งหมดสูงถึง สามหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงิน หนึ่ง ล้านล้านบาทเลยทีเดียว และนอกจากการย้ายเมืองหลวงแล้ว สิ่งที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับอินโดนีเซียปีนี้ ก็คือชื่อของปราโบโว ซูเบียนโต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอายุ เจ็ดสิบสอง ปี เพิ่งจะคว้าชัยชนะการเลือกตั้งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และเตรียมจะเป็นประธานาธิบดีคนที่ แปด ของอินโดนีเซียในเดือนตุลาคมนี้ คงจะต้องรอดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับอินโดนีเซียบ้าง